We'll talk about it in the morning.
ครับ เล่นเกม movie cutscene สะดุดครับ นี่เล่นแผ่นแท้ครับ
Fun day at work.
แผ่นแท้นะครับ ส่วนที่ทดลองแผ่นแท้ครับ เมื่อกี้ทดลอง
Crud, what time is it?
เกมหลายเกมโหลดมาจาก PKGI นะครับ มันสะดุดเป็นแบบนี้ครับ
Past your bedtime.
Still today.
จะสะดุด
Honey, please no arguing.
ช้า frame rate ตกครับ นะครับ
Here.
ถ้าเล่นเกม Tekken หรือว่า FIFA ครับ ช่วง cutscene เสียงนะครับ จะตัดสะดุดภาพค้างไปเป็นบางช่วง
Your birthday?
นะครับ ไม่น่าจะเกี่ยวกับความร้อนนะครับ เพราะปรับพัดลมไว้นะครับ ถ้าเป็นเกม Tekken ครับ มันเรียกว่าอะไรอะ เสียงมันจะตัดกับซาวด์แทร็กมันจะตัดเวลาเราบังคับตัวละครเนี่ย
Since I know that book a lot.
สะดุด Skip movie นะครับ โหลดแผ่น โหลดเกมรอนานมากครับ นะครับ สะดุด สะดุดนะครับ แต่ค้างไม่ไปต่อ กระโดดข้ามเฟรมเลยนะครับ ฉากนี้บังคับได้ครับ CPU น่าจะเกิน 70 องศานะครับ ผมตั้ง speed พัดลมไว้ครับ ถ้าเกิน 70 แล้วให้ทำงานความเร็วรอบพัดลมที่ 80-90% แต่ถ้าเป็น cutscene เป็นซาวด์แทร็กเลยพวกนี้ ฉาก movie เปิดเกมก็สะดุดนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเกมนะครับ ลองเกมอื่น เกม Tekken นะครับ มาหยุดมาหยุดนะครับ ฉากเปิด movie นะครับ ครับ สะดุด นี่เป็นโหลดมาจาก PJK P อะไร P โหลดมาจากโปรแกรม Free Shop นะ เดี๋ยวกดข้ามไปเลยนะครับ คือมีปัญหานะเล่นไม่ได้เนี่ย กดเข้าไป พักแป๊บนึงครับ นะครับ ปกติจะมีเสียงเพลงครับ BGM มันจะมาขาดขาดหายครับ ไป offline mode นะครับ เนี่ยครับ เสียงมันจะขาดขาดหายหาย เนี่ยครับ เวลาเล่นก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ถ้า Play 1กับแผ่นสะดุดนะครับ
運命に抗うのですか？
ก็จะโหลดนานกว่าปกตินะครับ
พี่
นะครับ เสียงจะมาหายหายนะครับ เสียงเพลงครับเหมือนว่ามันสะดุด นะครับ หายละ มาละ หายไปอีกแล้ว หายอีกแล้วครับ เล่นวินนิ่งนี่แบบ ค้างครับช่วงตัด cutscene ช่วงยิงเข้าจะรอเป็น วิสองวินะครับ ประมาณนี้ครับ มันจะสะดุดตั้งแต่อยู่หน้าจอเมนูก่อนเราเข้าเกม เปิดเครื่องมาครับ เวลาเรากดซ้ายกดขวาบางทีมันต้องรอระยะเวลานะครับ ไม่รู้มันเหมือนกับแบบ เครื่องมันหยุดทำงานไปแป๊บหนึ่งมันสะดุดมานะครับ